การลงทะเบียนในครั้งนี้นะคะถือเป็นก้าวสำคัญที่ไทยอาจจะเข้าสู่การเป็นรัฐสวัสดิการในอนาคตค่ะเนื่องจากรัฐบาลจะถูกกดดันให้ช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยนะคะแล้วก็เพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุค่ะซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้นะคะยังขาดแคลนทั้งในเรื่องของค่าครองชีพและที่อยู่อาศัย
ว่าจะอยากได้ที่ทำมาหากินแบบถาวรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ใช่แบบตอนนี้ไล่เนี่ยพวกหนูก็ลำบาก หนี้สินก็มี อยากให้ช่วยแบบว่า แบบมีที่ขายของให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การครองชีพอย่างเงี้ย ที่ที่ลุงมาเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรเพราะการศึกษาลูก แล้วบางทีจ่ายเงินไปแล้วอย่างเงี้ยต้องไปกู้นอกระบบอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยพูดถึงอยากให้รัฐบาลเขาช่วยเหลือทางนี้พูดถึงเนี่ย ครับผมบางทีซื้อซื้อเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเสื้อผ้าลูกไอ้ของลุงมีแค่ชุดเดียวเองเนี่ย เขาซื้อทีนึงก็แพงอยู่อะชุดหนึ่งก็ตก ก็สองพันน่ะชุดหนึ่งนะพูดถึงอะทุกวันนี้ก็ จี๊บจิ้มเขามาพวกเราเขาบอกเขามาแล้วก็เราไม่จิ้มมันก็มันก็ไม่ได้ แบบ ลุงบอกตรงๆแล้วทุกวันนี้ลุงขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ดรวิโรจน์ ณ ระนอง นักวิชาการจาก ที ดี อาร์ ไอ แสดงความเป็นห่วงในเรื่องของการลงทะเบียนคนจนเพื่อเป็นฐานข้อมูลให้สวัสดิการในอนาคตเนื่องจากกลัวว่าคนที่มาลงทะเบียนอาจจะไม่จนจริงส่วนคนที่จนอาจจะไม่ได้มาลงทะเบียนในขณะที่กระทรวงการคลังเชื่อว่ากรมสรรพากรจะสามารถตรวจสอบรายได้ของคนที่มาลงทะเบียนได้ คนในสังคมไทยค่อนข้างเห็นตรงกันว่ารัฐบาลควรจะจัดสวัสดิการให้ประชาชนมากขึ้นกว่าระดับปัจจุบันและในอนาคตไทยก็อาจจะกลายเป็นรัฐสวัสดิการเมื่อประเทศมีรายได้มากขึ้น
เป็นคำพูดที่ที่อาจจะดูหนักแน่นเกินไปคำว่ารัฐสวัสดิการแต่คำว่าสวัสดิการของรัฐ น่าจะเป็นคำพูดที่เหมาะสมกว่าว่าอันนี้เป็นจุดแรกที่จะเป็นการทำนโยบายไปสู่คำว่าสวัสดิการของรัฐนะครับซึ่งในรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญของประเทศไทยในหลายฉบับก็มีพูดถึงตัวคำว่าสวัสดิการของรัฐขั้นพื้นฐานไว้ค่อนข้างเยอะนะครับจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นก้าวแรกที่ให้มีการทำฐานข้อมูลที่ เหมาะสมถูกต้องแล้วก็สมบูรณ์เพื่อที่ว่ารัฐบาลเนี่ยจะได้จัดสวัสดิการของรัฐเนี่ยได้ตรงตามวัตถุประสงค์
จำนวนเงินของรัฐบาลไทยที่ใช้จ่ายด้านสวัสดิการสังคมของไทยเช่นสวัสดิการแรงงาน สามสิบ บาทประกันสุขภาพถ้วนหน้าเบี้ยเลี้ยงผู้สูงอายุและอื่นๆค่าใช้จ่ายโดยรวมแล้วยังถือว่าน้อยเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆตามรายงานขององค์กรแรงงานระหว่างประเทศรัฐบาลไทยใช้เงินด้านนี้ประมาณ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี หากเทียบกับกลุ่มประเทศในลาตินอเมริกันที่ใช้เฉลี่ย สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี หรือยุโรปตะวันตกซึ่งถือว่าเป็นรัฐสวัสดิการเต็มรูปแบบใช้เงินด้านนี้เฉลี่ยมากถึง ยี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ไทยและประเทศมีรายได้ระดับปานกลางกำลังขยายขอบเขตของสวัสดิการสังคมสำหรับประเทศไทยนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญต่างเสนอให้ไทยจัดทำระบบสวัสดิการที่ดีขึ้นเพื่อมาทดแทนโครงการประชานิยมแต่ก็มีข้อจำกัดเพราะไทยยังเก็บภาษีได้น้อย ด้านดรสมชัยจิตตสุชนเสนอให้มีการปฏิรูปกฎหมายภาษีเพิ่มเติมเช่นอาจจำเป็นต้องขึ้นภาษีมูลค่าจากระดับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันขึ้นเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ไทยยังเผชิญกับเศรษฐกิจที่ขยายตัวต่ำเกินไปทำให้มีข้อจำกัดในการเพิ่มสวัสดิการสังคม ประเทศไทยมีความท้าทายในการมอบสวัสดิการเพิ่มให้กับประชาชนนะคะในขณะที่ฐานะของประเทศยังอยู่ในระดับปานกลางและช่องว่างระหว่างรายได้ของคนจนและคนรวยก็ยังห่างกันมากค่ะนอกจากนี้นะคะประเทศไทยก็กำลังก้าวสู่การเป็นสังคมของผู้สูงอายุและการเก็บภาษีก็ยังทำได้น้อยอยู่ค่ะทำให้มีข้อจำกัดในการก้าวเข้าสู่การเป็นรัฐสวัสดิการธวัชชัยสาวทองคำถ่ายภาพยาดาจักรชัยพิกัดข่าวนาวยี่สิบหกรายงาน